ผมจะไม่โดน damage ตามผมมากเลยนะ พูดอะไรวะเนี่ย อืมเข้าใจแล้วทำไมอ้าปากกว้าง BABYMONSTER SHEESH Band Live Concert ขีดเส้นใต้ สามสิบสาม ล้านเส้นคำว่าคอนเสิร์ตได้กลิ่นอะไรไหมได้กลิ่นของคอนเสิร์ตไหมได้กลิ่นของ live band ได้กลิ่นของการ performance อยู่บนคอนเสิร์ตบน stage ที่มีคนดูนับแสนนับล้านไหมแบบนั้น Energy ที่เด็กๆส่งมาพลังเสียงการร้องการ mix sound ต่างๆ มันให้ feel มาแบบนั้นเลย แล้วก็ในการ hype ในการ entertain คนดู อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ดีมากที่ได้มาเห็นใน stage นี้ ไม่รู้ว่าในสตูมีคนกี่คนขนาดไหนหรอก แต่ว่าเด็กๆอาจจะเห็นภาพว่าเฮ้ยเราอยู่บน stage ที่ใหญ่มาก แล้วมีคนดูอยู่ข้างล่างที่แบบพร้อมตะโกนหวีดร้องเพลงไปกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยน่ะมันก็มีการ entertain รูปแบบนั้นออกมา แล้วน้อง AHYEON ปรบมือ ก็คือส่ง energy แบบนั้นออกมาได้ดีมากๆ แล้วมัน เอ้าทันโทษ นี่คือเด็กที่เพิ่งเดบิวต์มาสิบกว่าวัน เด็กสิบ เท่าไหร่เนี่ยสิบหกสิบเจ็ดแถวๆนั้น เฮ้ยมัน เอ้ย ไปโชว์ดีซะแล้ว แล้วคนก็จะมากดบัตรแย่งกับพี่อีก มันลำบากพี่ไงทีนี้ใช่ไหม ลำบากพวกเราใช่ไหมคนก็จะมาอยากดูว่า เฮ้ย fan meet ของไอ้เด็ก BABYMONSTER มันจะดีขนาดไหนวะ แล้วน้อง perform มันจะขนาดไหนวะ stage เขาจะทำเป็นยังไงวะ จะเอาคนดูอยู่ไหมวะ แล้วเขาจะกรี๊ดกันคอแตกขนาดไหนอะไรยังไง คนก็จะเยอะไง ลำบากพวกพี่จะต้องมีศัตรูเพิ่มขึ้นลำพังกดก็ไม่ทันชาวบ้านอยู่แล้วไง ยากเลยทีนี้ที่สื่อสารคือน้อง Energy ถึงนะครับ แล้วก็ Entertain คนดูได้ได้ดี ท่อน Hive ขึ้นมาผมกดปุ่ม Golden Button เลย กดคะแนนให้เลย คะแนนน่าจะพุ่งแบบร้อยอ่ะ ดีมากด้วย Energy เหล่านั้นอ่ะมันทำให้ Energy มันเปลี่ยนจากช่วงแรกไปเลยนะ คือน้องๆมี Energy อยู่แล้ว ที่แบบว่าจะโชว์พลังเสียงในการร้อง และก็ยืนเต้นอยู่กับที่ มันจะแบบว่า เออ โชว์พลังเสียง โชว์ร้อง โชว์ performance ของตัวเองที่แบบโอเคอ่ะ แล้วพอมาถึงท่อนเนี้ย AHYEON Hype ขึ้นไปใช่ปะมันก็ทำให้ Energy ของ BABYMONSTER up สูงขึ้นมาอีก แล้วด้วยท่อนของเพลงอ่ะ ท่อนของเพลงมันเป็นท่อนแบบบิดไป outro แล้วอ่ะ จะจบเพลงแล้วอ่ะ มันก็ยิ่งส่งแบบดนตรีส่ง Energy คนก็ส่ง เด็กนี่มันก็ไฮเพื่อนก็ส่ง อ่ะน้องแพรก็เอาด้วยแบบโชว์พลังขึ้นส่งอีก มัน ที่บอกว่านี่คือหนึ่งใน vocal ที่ดีที่สุดของ performance อะไรที่พูดมาก่อนหน้านั้น ก็โอเคก็ได้รับการพิสูจน์นะช่ำๆอันนี้เน้นร้องช่ำๆเลย คือเราก็ไม่อยากอดใจรอที่จะดูรอดูเฉพาะตอน fan meet อะถึงจะได้เห็นแบบเพลงทั้งอัลบั้มอะไม่ไม่ได้อยากจะรอดูตอนนั้นน่ะ ก็ช่วยทำ performance stage เพลงอื่นๆ ออกมาไม่เอาแบบ stage อยากฟังแบบ band อะแบบไลฟ์แบบเนี้ยไม่ต้องเต้นเยอะก็ได้ รู้ว่าเพลงวงออกแบบท่าเต้นมากันเยอะ แต่ว่าเพลงของ BABYMONSTER มันเป็นเพลงโชว์อะทุกคนนึกออกปะเพลงบางทีเขาไม่ได้ต้องการที่จะให้ฟังแค่แค่เปิดฟังเปิด stream เปิดอะไรอย่างเงี้ยบางเพลงเขาออกแบบมาเพื่อที่จะเอาไว้ขึ้นโชว์ในคอนเสิร์ตโดยเฉพาะ แล้วตอนทำโชว์ในคอนเสิร์ตเอาเพลงเพลงนั้นมาทำโชว์มันจะ up energy ขึ้นไปจากเดิมอีกเยอะมาก ผมเชื่อว่าหลายคนพอจะเข้าใจฟังแบบชิวๆก็โอเค แล้วมันเห็นภาพว่าถ้าเกิดเอาไปทำในโชว์มันจะ up scale ขึ้นไปขนาดไหน up energy ขึ้นไปขนาดไหน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับ BABYMONSTER วงเดียวนะ ในของ วาย จี อะ Treasure เห็นได้ชัดเลย เพลงหลาย ๆ เพลงทำมาเพื่อที่จะโชว์ในคอนเสิร์ตโดยเฉพาะชัดมากกว่า Treasure อีกก็ Blackpink เราหลายคนดูคอนเสิร์ต Blackpink ไปแล้ว พอจะเห็นภาพเนาะเวลามันโชว์กับ band มันเป็นยังไง Energy มันหนักขนาดไหน แล้วลูกส่งลูกศาสตร์ของกลองของคีย์บอร์ด ของกีตาร์ในการโซโล่ในการ lead อะไรพวกนั้นน่ะนึกออกใช่ปะนั่นคือสิ่งที่เป็นความสนุกของการเล่นกับ band แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นความสนุกของการเอาเพลงเพลงนั้นมาทำโชว์มาออกแบบต่อมาต่อยอดต่อ สิ่งที่ผมคาดหวังมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะเอากลับมาได้ไหม ผมอะอยากเห็น band วงเก่าที่เป็น backup ให้กับ Blackpink มาเล่นให้กับน้องๆ BABYMONSTER อยากเห็นแบบนั้น อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของผมนะ ผมชอบสำเนียงกลองของเขา ชอบสำเนียงกีตาร์ชอบสำเนียงเบส ชอบสำเนียงคีย์บอร์ดของเขา โดยเฉพาะสำเนียงการตีกลองของคนต้องขออนุญาตพูดว่าคนผิวสีเนาะเขามีสำเนียงการตีกลองที่ใครก็ตีไม่เหมือนอะจริง ๆ เขาจะแบบมีลูกส่ง ลูกศาสตร์จังหวะต่างๆ ที่จะแตกต่างกับคนผิวขาว ต่างกันเลย อย่างส่วนตัวเนาะเวลาผมฟังเพลงผมก็จะฟังแบบกลองกับเบสซะส่วนใหญ่ แล้วเวลาดูโชว์เนี่ยก็จะโฟกัสที่กลองกับเบสซะส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าเห็นชัดที่สุดหรือว่าถ้าเกิดใครอยากตามผมไปฟังอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำคนหนึ่ง Kirk Franklin วงหนึ่งที่ชัดมากๆก็คือของ Bruno Mars sound แบบนั้นอะคืออันนี้คือเขาแบบเขาเล่นคีย์บอร์ดไปด้วย แล้วเขาก็ร้องเพลงไปด้วย นอกจากที่เขาโชว์ร้องโชว์คีย์บอร์ดโชว์อะไรพวกนี้แล้วอะผมแนะนำให้โฟกัสที่มือกลองกับมือเบสของเขา คือแม่งแบบเวอร์อะเบสแม่งแบบ อันนี้คือการจับคู่กลองกับเบสที่ผมแบบเอ้ยเชี่ยฆ่ากูเถอะแบบนี้คือผมสามารถเหลวได้เลยอะคือยืนฟังแล้วผมแบบเหลวได้เลยคือมันให้มันดีอะไรขนาดนั้นว่าแบบโอ้โหเนี่ยเป็นสำเนียงสำเนียงที่ที่ผมชอบส่วนตัว taste จะเป็นแบบนี้ลองไปหาดูหาฟังกันได้ กลับมาที่น้องๆ BABYMONSTER สิ่งที่ผมจะบอกคือผมก็คาดหวังนะ คาดหวังว่าผมจะได้เห็น backup ทีมนั้นมาเล่นให้กับน้องๆ ในงาน fan meet หรือแต่ วาย จี มันก็ไม่ค่อยทำเออ <laughs> ก็พูดเผื่อไปแล้วกันนะเนาะเผื่อแบบวันหนึ่งหวยมันจะออกบ้าง feel ประมาณนี้แต่เป็น backup ที่เป็นคนต่างชาติที่เคยเล่นให้กับแบ็คพิงอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาอาจจะแบบมีทายาทอสูรของ backup ทีมนั้นไหมที่แบบส่งมาเพราะว่าทีมนั้นเขาก็เคยเล่นให้กับ Big Bang มาก่อนก็เล่นเล่นเล่นจนมาสู่แบ็คพิงก็ไหนๆพี่ๆเขาก็ยังไม่ได้ comeback แล้วอ่ะก็มาทำโชว์กับน้องหน่อยแล้วก็ทำคลิปแบบนี้ออกมาสักหน่อยแต่ วาย จี คงไม่ทำหรอกแต่ว่าคาดหวังจะได้เห็นอะไรแบบนี้อีกเยอะๆนะครับแต่จริงๆก็ต้องขอบคุณทางช่องนี้นะที่เขาทำไลฟ์แบบนี้ออกมาให้เราได้เห็นแล้วก็เชิญ BABYMONSTER มาและ BABYMONSTER ก็มาออกมาโชว์ต้องให้เครดิตเขาขอบคุณมากๆแล้วน้องๆก็โชว์ performance ของตัวเองออกมาได้รู้กันอยู่แล้วอะ <laughs> ใช้คำนี้จะหาว่าคีโบป่าวะจริงๆเราเรารู้อยู่แล้วว่าศักยภาพของน้องมันมันแบบเนี้ยเราดูน้องๆมาตั้งแต่ Last Evolution น่ะเราเห็นตั้งแต่การเปิดตัวของน้องๆการแนะนำของน้องแต่ละคนมันมาตั้งแต่ อี พี แรกแล้วอะแนะนำแต่ละคนให้เราได้รู้จักอะแต่ละคนเขาก็ขุดของตัวเองออกมาแล้วมาโชว์ไม่พอช่วง test มีการทดสอบทั้งเต้นทั้งร้องทั้ง charisma ต่างๆให้เราได้เห็นแล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยไอเด็กพวกนี้มันทำได้แล้วมันทำได้อยู่แล้วทำถึงอยู่แล้วเผลอๆนะไอในห้องสอบนั้นนะในห้องสอบที่มันร้องต่อหน้าหยางอะแม่งอาจจะยากกว่าการมาโชว์อะไรแบบนี้ก็ได้นึกภาพออกปะคือคือฝึกกับกำแพงที่ใหญ่มากแล้วข้ามกำแพงนั้นไม่ได้สักทีอะจนวันหนึ่งข้ามกำแพงนั้นได้มาแล้วแล้วก็แบบมาโชว์ตรงนี้ก็รู้สึกแบบแม่งชิลไปแล้วอะแล้วยิ่งอยู่เป็นกลุ่มอะความกังวลมันมีแหละแต่เขาอยู่แบบเป็นกลุ่มอะความแบบมีพวกมีทีมมีเพื่อนความกดดันมันก็จะลดน้อยลงไปแล้วมันก็จะมีความสนุกมากขึ้นมากกว่าการแบบอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวมันเครียดนะมันต้องโฮอะไรหลายอย่างเนี่ยอยู่กับกลุ่มเพื่อนเนี่ยถ้าแบบ energy มันมันเริ่มจูนกันได้แล้วมีตัวหนึ่ง energy พุ่งขึ้นมาเพื่อนหันไปเฮ้ยเฮียมาว่ะมันเริ่ม spark กันแล้วแล้ว energy มันส่งต่อกันได้อะมันจะแบบเป็นทอดๆอ่ะพุ่งเลยนี่คือสิ่งที่เด็ก BABYMONSTER พิสูจน์ให้เราเห็นนะครับดีดีมากจนตอนนี้สัญญาก็ยังไม่เสร็จเลยล่ะล่างมาเยอะล่างมาเยอะก็รอสักพักเลยรอสักพักเลย เนาะ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ perfect ดีครับดีครับรอเห็นอะไรมากกว่านี้และรอฟังเพลงอื่นๆที่นอกเหนือจาก SHEESH Like That เอ่ย Monster เอ่ยแม้มันจะเป็น intro ก็อยากจะได้ยินนะนะ Batter Up เพลง Dream เอ่ยต่างๆนะครับที่อยู่ในอัลบั้มนะครับรอฟังในเวอร์ชั่นของ Band Live Concert นะครับประมาณนี้ของแท้นะของแท้ วงนี้ของแท้